วันนี้ติดตั้งรถ Toyota Camry นะคะ ตัวกล้องรุ่น X858 ค่ะ พร้อมกล้องหน้าและกล้องหลังนะคะ
ติดไม่ยากครับ เก็บสายให้ดีก็ <laughs> เก็บให้สวย
ก็เทคนิคการติดตั้งนะคะ เราจะต้องปิดเครื่องยนต์นะคะ ใส่ Memory Card นะคะ เข้าไปในตัวกล้องค่ะ ก็ใช้ Memory Card ตามความจุสเปคแต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกันนะคะ อย่างรุ่นตัวนี้ค่ะ ก็จะรองรับที่ 32 GB นะคะ แล้วก็เสียบสายชาร์จค่ะ กล้องติดรถยนต์เข้ากับที่จุดบุหรี่ค่ะ เชื่อมสายชาร์จนะคะ เข้ากับตัวกล้องค่ะ แล้วตั้งค่าต่างๆ ตามเมนูด้านในเนาะ แล้วก็ติดตั้งกล้องด้านหลังนะคะ ให้ใส่ใจกับทิศทางการติดตั้งนะคะ จะต้องเป็นมุมที่เห็นเนาะ เวลาเราส่องการเกิดอุบัติเหตุนะคะ หรือว่าดูใครมา ทำอะไรกับตัวรถนะคะ เราก็จะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็ปรับตำแหน่งทางด้านหน้าด้านหลังให้ ตรงนะคะ และถูกต้องค่ะ เปิดเครื่องนะคะ แล้วก็ตรวจสอบอีกทีนึงค่ะ ว่าได้ติดตั้งเครื่องบันทึกอย่างถูกต้องหรือไม่นะคะ อย่างตัวนี้ค่ะก็จะเป็นตัว G Sensor นะคะ หน้าจอ 4 นิ้วนะคะ เป็น Loop Recording นะคะ แล้วก็ Full HD 1080p ค่ะ ตัวนี้จะเป็น Wide Angle Lens นะคะ 170 องศาค่ะ แล้วก็มี 2 กล้องนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังค่ะ ตัวนี้ก็รับประกันสินค้าให้ด้วย 1 ปีนะคะ นำกล้องนะคะ ติดไว้ที่หน้ารถค่ะ แล้วก็นำสายปลั๊กนะคะ ต่อเข้าตัวกล้องค่ะ